สวัสดีครับ อยู่กับช่อง FBT นะฮะ คลิปนี้ทุกคน มาร้านเสี่ยสันหน่อยครับผมสอสันพาซิ่งนะฮะตอนนี้ก็สอสันอะไหล่แต่งรถบรรทุกละ นี่ฮะ มาชมรถ เจ้าสำนักกันหน่อยครับผม ได้ข่าวว่าเสี่ยสันนี่อัพเครื่องเสียงแล้ว เสียงว่าอภิมหาอลังการมาก โอ้ นี่ฮะของเครื่องโหเต็มร้านมากตอนนี้นะ ของเพียบเลยนะครับ แน่นเอียด โหหมาพี่จะงับขาไปเนี่ย เสียวๆนี่ครับผมก็เข้ามาชมกันนะฮะ เดินตามอีก โอ้โหนี่ไงพระเอกเลย พระเอกของร้านเลยนะครับ ทีเด็ดครับผม Hino Mega ครับ ตอนนี้นี่ก็ เมก้าเหมือนเดิมแต่ว่าเครื่องนี่เป็นJO 5E 4 สูบคอมครับ เดิมๆนี่เป็น JO 5C นะครับ ถ้าเมก้าเนี่ยแต่นี้ว่าก็อันนี้เป็นเครื่องโดเมเตอร์ละ โอ้โห นี่ครับผม เสี่ยสันก็อัพเครื่องเสียงละ เสียครับ อันนี้เครื่องเสียงนี่ เพิ่มอะไรบ้างครับอันนี้
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็มีเสียงกลาง 8 นิ้ว
ครับ
24 ดอก
24 ดอกโอ้โห
แล้วก็ ซับ 15 นิ้ว 1 โหล
1 โหล12 ดอก
ใช่ครับ
โอ้ย โหดร้ายมาก โหเจาะกระบะกันเลย สุดจัด ว้าว ตอนนี้เครื่องเสียงนี่หมดไปประมาณกี่แสนแล้วครับอันนี้
ประมาณ700,000กว่า
700,000โอ้โห
ก็ข้างหน้าก็เป็น power amp อยู่ข้างหน้า ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยดีเท่าไหร่
โอ้โห
ตัวแรงครับ
ดุมากตอนนี้
อันนี้ยังไม่ได้ตีรายละเอียด ระบบเสียงก็สุดยอดครับ
เดี๋ยวขอฟังเสียงได้ไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอ้โหนี่ฮะ โอ้ย โหดร้ายมากตอนนี้ ดู ในกระบะกันนะฮะ โอ้โหโหดร้ายมาก นี่ฮะอู่ช่างเอต่อกระบะนะครับ สองสั่นอะไรแต่ง10 ล้อ แน่นอน อันนี้เครื่องเสียงทำจากร้านไหนมาครับพี่
ร้านช่างวิน
พี่เดี๋ยวขอเพลงที่แบบไม่มีลิขสิทธิ์ดีกว่า
ครับ
ขอเป็นแบบ ผมกดลิขสิทธิ์เดี๋ยว เพลงอะไรดีนะ เป็น สามชาดีกว่าน่าจะลิขสิทธิ์ไม่มี เป็นงั้นเดี๋ยว YouTube มันจะปิดเสียงแล้วก็เสียงมันจะแบบออกไปเต็มที่ <laughs> เป็นสามชา พวกสามชาน่าโอเคกว่า โอ้ อ๋อในตัว control นะฮะ แล้วอันบนนี่เป็นดอกอะไรครับพี่
เป็นเสียงแหลมครับ
เสียงแหลม
แหลมมหัศจรรย์
โอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอดมาก โอ้โห เสียงเอาเรื่องอ่ะ โอ้โหโดยเฉพาะเบสอ่ะโคตรหนักหนักมาก โหมาเป็นลูกเลยอ่ะ โหโหดร้ายมาก นี่ฮะการเดินสายไฟโอ้ ไม่ไหวมันแรงมากเบสแรงมาก เบส1 โหลคิดดูอ่ะ อันนี้แบต อะไรเนี่ยอเมรอน3 ก้อน โอ้ อันนี้ตั้งเครื่องนะครับ ตั้งเครื่องเพื่อเพิ่มไฟนะ อันนี้ไดชาร์จเพิ่มกี่ลูกพี่ไดชาร์จเพิ่มกี่ลูก
ครับ
ไดชาร์จเพิ่มกี่ลูกพี่
ในชาร์จ2 โลครับ
2 ลูกเป็นของรุ่นไหนครับพี่ พอ
นิสสันมาร์ช150 แอมป์
โอ้สมาร์ท ตอนนิยมเลยอันนี้ เอ้พี่ท็อปมาแล้วพี่ท็อป โอ้เสียงดังมากไม่ค่อยได้ยินเลยอะ โอ้ย โคตรสุดอะ ดังมาก เรื่องกับพื้นเลยโอ้โหไม่ไหว โอ้โหเสียงสุดยอดมาก ยังเหมาะ เนี่ยประตูขย่มหมดเลยฮะ เบรมาทีโอ้โหแบบเบรมันดังมากนะ เบรมันแน่นมากอ่ะสุดยอดมากเลยอันนี้ โอ้โหสุดยอด โอเคพี่ โอ้ย โอ้โหปัดเลย โหโคตรโหดอ่ะโหดมาก โหโคตรโหด โคตรโหดเลยพี่ อันนี้แบตกี่ก้อนพี่แบต
ครับ
เตอรี่กี่ก้อน
แบตใช้5 ลูกครับ
5 ลูกอ๋อ กล่องอเมรอนเนี่ยพี่
ครับ3 ลูกแล้วก็แบตน้ำ2 ลูก
อ๋อแบตน้ำ2 ลูก อเมรอนนี่เห็นเขานิยมใช้กันเยอะเครื่องเสียง
ก็ถือว่าแอมป์สูงครับ
แอมสูง
ครับผม
อันนี้ค่าแอมนี่ก็ยังไงพี่มันค่าแอมเท่าไหร่อันนี้
ประมาณตอนนี้ประมาณ100 แอมป์
100 แอม
เต็ม
ราคาอะไรไงพี่ราคา
ราคา2,000 บาท
2,000 กว่าบาท อ๋อราคามันก็ไม่ต่างจากพวก KB เท่าไหร่เนาะ แต่ว่ารถที่ว่าทำเครื่องเสียงนิยมกันมากครับแบตตัวนี้อเมรอนเนี่ย โอ้สุดยอดมาก โอ้เจาะกระบะกันเลยครับผม
รอบที่แล้วมายังเบิ้ลไม่ตัดแต่รอบนี้ตัดแล้ว
พี่ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
ขอฟังหน่อยพี่ ให้เจ้าของเป็นฟังครับเนี่ยฮะ เจ้าของจะรู้น้ำหนักมือรถตัวเองดีที่สุดครับ โอ้ เสียงสุดยอดมากเสียง ผมหลบควันไหมเนี่ย โอ้เสียง โอ้ย โอ้ โอ้ยอร่อยจัด โอ้ย อันนี้ ช่างอะไรครับพี่
อันนี้ ด้วยดีเซล
หน่วยดีเซล
ครับผม
โอ้ อ๋อตอนนี้ช่างหน่วยเขารับ remap ด้วย
ครับผม
โอ้ชื่อนี้นี่ โอ้มีหอบด้วย โอ้สุดจริง โอ้ ไกลมากสุดยอดครับพี่ โอ้โห มารอบนี้มีสินค้าอะไรแนะนำพี่
อ๋อของเข้ามาใหม่เพียบเลยครับ
พาดูได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
มา
ก็มีพวก โครงหลังคา
ครับโอ้มีเพียบมากอันนี้มีเกือบทุกรุ่นเลยมั้งนะพี่เนี่ย
มีทุกรุ่นเลยครับ
ทุกรุ่นเลย
แล้วงานก็จะเป็นงานแป๊บใหญ่ๆเลย ยังง่าเลย
เออ นี่นะฮะ
แล้วก็ท่อเอส
พอเอสครับผม
ครับ
อันนี้
สวยๆ4
3 นิ้วพี่ใช่ไหม
นิ้วครับ
4 นิ้ว
ครับผม งานก็สวย
โอ้ของเยอะมากอันนี้
ๆก็เข้ามาเยอะครับท่อเสียแล้วก็เป็นฟองปอกคุ้มพวงมาลัย
ครับครับ
โมลี่
ครับ
ใส่งาน10 ล้อชอบครับแล้วก็แต่โมครับโม
โมไส้ไปแล้วอันนี้
ครับผมโมแล้วครับตัวนี้
ครับผม โอ้โหรอบนี้มานี่ของแน่นเต็มร้านเลย
ใช่ครับ
Facebook ชื่ออะไรครับพี่
ต่อสั่นอะไรแต่งครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
080ครับ8195956ครับ
ครับผมโอเคครับผมประมาณนี้โอเคขอบคุณมากครับผมที่ว่าให้เข้ามาชมรถนะครับผมประมาณนี้นะฮะถ้าสนใจนะครับผมเข้ามาชมกันเลยนะครับที่บางเลนนะฮะ อันนี้อยู่ตรงข้ามกับปั๊มพีทีทุกคนนะ ทางนู้นก็แยกเครื่องบินนู่นเห็นเครื่องบินไหมเครื่องบินนู่นลอยนู่น โอเค เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ